สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในรายการภูมิคิลเลอร์ซ่านะครับ ก็คลิปนี้ไม่ได้มาทำอะไรครับ มาบอกเฉยๆว่า ช่วยกดไลค์ทุกคลิปหน่อยได้ไหมครับ ผมขอร้อง ผมอุตส่าห์ทำคลิปซีซั่น2ผมขอแค่3อย่าง กด Subscribe แล้วก็กดไลค์ทุกคลิป คอมเมนต์ทุกคลิป ย้ำ กดไลค์ทุกคลิป คอมเมนต์ทุกคลิป ย้ำอีกครั้งหนึ่ง กดไลค์ทุกคลิป โอเค แล้วก็คอมเมนต์ทุกคลิปเลย ถ้าจะคอมเมนต์ทุกคลิป อย่าด่าผมหน้าจอดับ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่ครับจ๋า รีบมาสิครับ โอเค พูดต่อนะครับ ขอแค่คอมเมนต์ก็พอครับ แล้วก็ไลค์ ไลค์ทุกคลิปเลยครับ ไลค์ทุกคลิป งั้นผมจะไม่ทำคลิปต่อเลย ถ้าคุณไม่ไลค์ทุกคลิป แล้วก็ไม่คอม ขอพูดใหม่นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่กดติด เอ้ย ไม่ใช่ ใครจะกดติดตามหรือไม่กดก็ได้ครับ ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าใครไม่กดไลค์ทุกคลิป คอมเมนต์ทุกคลิป ให้ผม ผมจะเลิกทำคลิปเลยครับ ซีซั่น2ครับ ส่วน intro รอแป๊บหนึ่งครับ มันปรับปรุงอยู่ กำลังปรับปรุง ผมขอร้องครับ ไลค์ทุกคลิป คอมเมนต์ทุกคลิป จะกดติดตามหรือไม่กดก็ได้ ไม่ครับ ดับอีกแล้ว <laughs> ให้กดไลค์ทุกคลิป แล้วก็คอมเมนต์ทุกคลิปนะครับ ถ้าใครไม่สนใจ ปิดคลิปไปได้เลยครับ ผมไม่ท้อครับ จบกันแค่นี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ กดไม่โดนวะ กดไม่ได้ แป๊บหนึ่งครับ ผมกดไม่ได้วะ